ตอนนี้เราก็อยู่ที่โฮมสเตย์ตานงนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ ทุ่งนาล้วนๆค่ะขอบอกเลย นี่ค่ะ อากาศร้อนไหม ร้อนมากมากที่สุดขอบอก นี่วิว 360 องศาจากโฮมสเตย์ตานงค่ะ แดดร้อนมาก นี่ค่ะ เราตามกันไปนี่ค่ะ ก็คือ นู่นเห็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็อยู่ในนู่นในบ้านเลยค่ะ ก็นี่ค่ะทางเข้านะคะ ก็ทางเข้านี้คาดว่าน่าจะมาสองทางก็คือ ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางที่ เขาใช้เป็นทางหลักนะคะ แต่ดูจากสเกลแล้วก็คือมีสองทางนี่แหละ ไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ย นี่นะคะ ก็จะแบบมานี่เลยค่ะ ตอนนี้เดินมานะ คือเอารถไปเก็บแล้วแล้วก็เดินออกมาใหม่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โฮมสเตย์ตานงนะคะ ก็จะแบบเข้ามาก็จะเห็นทางเข้านี่เลยค่ะ เล็กมากโฮมสเตย์ตานงค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ นะ แล้วก็นี่เลยเดินเข้าไปค่ะ เข้าไปกันก็จะมีบ้านหลังที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหลังนี้ แล้วก็ ต่อด้วยบ้านหลังที่สองค่ะ เราก็จะเดินไปนี่ เป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลางทุ่งนาค่ะ ขอบอก เพราะฉะนั้นท่านจะได้พบกับวิถีของชาวบ้านแถวนี้ นี่นะคะ จะมีศาลาพักนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ นี่ไงก็จะเป็นบ้านสีขาวที่เพื่อนๆหลายคนคงเห็นในรีวิวของบล็อกเกอร์ดังๆมาแล้ว เราตามรอยบล็อกเกอร์เหล่านั้นกันว่า ในบ้านสีขาวๆหลังนี้มีอะไรค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมานี่ค่ะ นี่เลย เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเป็นชั้นล่างนี่นะคะ ชั้นล่างก็จะสามารถ ทำครัวได้จ้ะนี่ค่ะดูรวมๆก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ สามารถทำกับข้าวได้นี่นะคะ ขึ้นกันไปค่ะ เดี๋ยวตามไปดูชั้นบนกัน อ๋อลืมบอกค่ะ นี่คือ ลูกเสาวรสซึ่งจะขึ้นเต็มแถวๆนี้เลยค่ะ หลังนี้เลยนี่นะคะ ตอนแรกคิดว่ามะเขือยักษ์เขาบอก นี่ค่ะ เอาตามไปดูชั้นสองกันจ้า นี่เลยค่ะ ขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยบันไดชันๆนิดๆเล็กน้อย ก็ต้องระวังระวังนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนสาวอยู่ข้างบนจ้ะเขาบอก นี่นะคะ แอบไปดูห้องที่หนึ่งก่อนว่าห้องที่หนึ่งเป็นยังไง
ระวังโป๊กันอยู่
มีเต่านอนตายอยู่ตัว
อุ้ยเต่าตอนตายอยู่อันนี้ห้องนี้เข้าไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนห้อง
ห้องนี้ก็มีเมนกัน
อุ้ยมีเต่านอนตายอีกเหรอ
มีคนแก่นอนตายอยู่สองคน
โอ้โห เข้าไม่ได้แล้วห้องตอนนี้เต็ม
เข้าไปดูห้องนู้นสิห้องเต่า
ฮะ
เข้าไปดูห้องเต่า
ตอนนี้เต่านอนอยู่เต่าโป๊ด้วยอ่ะดูดิ โห นี่นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะบ้านก็ประมาณเนี้ย นะคะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า นี่ค่ะก็จะเป็นชั้น2นะคะเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ
เชิญค่ะชั้นสองค่ะ
สวยมากค่ะ
บรรยากาศดีมาก
เจอลุงด้วยเพราะว่าฝนตกและแดดออก
นี่นะโอเค นี่ค่ะก็จะเป็นวิวระเบียงของห้องชั้น2นะคะ นี่ค่ะ มะเขือยักษ์ นี่ที่บอกปึ๊บนี่ครับ นี่ค่ะไปชั้น3กันค่ะ บันไดที่นี่ชันมาก ห้ามเมานะ ไป นี่ค่ะ ชั้น2 <laughs> ชั้น3แล้วนะนี่ค่ะ ผมมาชั้น3เราก็จะเห็น บริเวณที่เรียกว่าสวยงามเนี่ยค่ะ นี่เลย นี่นะคะ กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ในทางโน้นนะคะ มาดูห้องของเรากันดีกว่า ห้องของเราอยู่บริเวณชั้น3จ้า ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะพี่หนึ่งครับเป็นยังไงบ้างคะอุ้ยต่อบินเข้ามาค่ะไปเร็วๆจ้า เอามันออกไปเดี๋ยวนี้ นะคะ เอาละครับต้องเปลี่ยนภารกิจใหม่ครับต้องมาไล่ต่อออกจากห้องแล้วครับ
เมื่อคืนไล่ ไล่แมงไปไหนแล้วอ่ะ
มันหายไปไหนแล้ววะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้อย่างนี้ห้องนอนก็จะประมาณนี้ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเหมือน English Country นะคะ นี่ค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำก็สะดวกสบายเปิดมาลมแบบว่าโอ้โห โกกเลยทีเดียวนี่นะคะ
เปิดไปก่อนเลยก็ได้
แมงเข้ามาเลยอ่ะ นี่นะคะห้องข้างบนมีแอร์ค่ะ ห้องล่างก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่หนึ่งโฮมสเตย์แห่งนี้
ดีเลยค่ะยังไม่เรียบร้อยเลย
โอเค
อากาศดีมากเลยแมงออกไปแล้วค่ะคุณเอปิดประตูด้วย
โอเคนะคะโอเคเรามาเยี่ยมห้องนี้เสร็จแล้วนะคะไปกันดีกว่านี่นะคะ อันนี้ก็อ้าว นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะทุ่งนานะคะ ซึ่งบอกว่า สวยนะหน้าหนาวนี้ควรจะมานะคะนิดนึงแต่หน้าร้อนนี่อาจจะพิจารณานิดเล็กน้อยว่าแบบ มันร้อนอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโฮมสเตย์ตานงจ้า